กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ คำว่าผ้าขาวม้าข้างต้นเนี่ยจะอ่านแยกเป็นผ้าขาวม้าดี คงไม่ได้ความอย่างไรเสียเนี่ยก็ต้องอ่านว่าผ้าขาว ผ้าขาวม้าในเพลงยาวนี้จึงถือเป็นหลักฐานสำคัญหนึ่ง พจนานุกรมเก่าอย่างสัพพจนะภาษาไทยของสังฆราชปาเลอกัวพิมพ์เมื่อพุทธศักราช 2395 ถึง 2397 อธิบายคำว่าผ้าขาวม้าเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆว่าผ้าขาวม้า นะ mix bell นะครับ ของหมอบัตเลเนี่ยนะพุทธศักราช 2411 อธิบายว่าผ้าขาวม้าว่าผ้าขาวม้าคือ ผ้าท่อนสั้นพอนุ่งอาบน้ำได้จงกระเบนไม่ถึงนั้น นะก็คือนุ่งอาบน้ำแต่ถ้าจงกระเบนไม่ได้นะครับนอกจากนี้ยังพบผ้าขาวม้าในหนังสือราชกิจจานุเบกษาอีกหลายเล่มเช่นราชกิจจานุเบกษาเล่ม1นะออกเมื่อพุทธศักราช 2417 หน้า 192 ลงข่าวการชำระความเรื่องฆ่ากันที่นครเขื่อนขันหรือพระประแดงอำเภอ อำแดงแสงฟ้องกล่าวอำแดง พึ่ง นะครับกับพวกว่าบางอาจพากัน กลุ่มลุมเอาผ้าขาวม้าผูกคออำแดงแสง ฉุดลากเอามือเอาเท้า เตะตีถีบตบมีบาดแผล ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเอ่ยถึงนะเรื่องการใช้ผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยนะ ข่าวในหนังสือพิมพ์สยามไมตรีฉบับวันที่15มีนาคมรัตนโกสินทร์ศก116นะถ่ายด้วยไมโครฟิล์มเนี่ยนะได้ลงรายงานเรื่องสินค้าในกรุงสยามของราชทูตอเมริกัน ว่าเวลานี้กรุงเทพมีห้างร้านธนาคารแต่ห้างร้านส่วนใหญ่นั้นเนี่ยขาย เคยขายตากับยุโรปนะครับสินค้าจากอเมริกาจึงยังใคร่มีท่านว่าผ้าจากอเมริกายังน้อยกว่าผ้ายังน้อยกว่าอังกฤษ เชือกป่านก็มาจากอังกฤษผ้าสีต่างๆก็มาจากอังกฤษผ้าขาวม้าผ้าลายผ้าสโลงผ้าเช็ดหน้า มาจากเมืองอังกฤษ โดยมาก ประมาณนี้
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ